สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตผลโพลศิลปินที่ชื่นชอบงานประจำปีทั่วไทยครั้งที่2วันที่5ถึงสรุปผลคะแนนตอนนี้ประจำเดือนมกราคม 2567 ผมจะนำของศิลปินชาย 5 อันดับและหญิง 5 อันดับมาแจ้งให้กับทุกๆท่านได้รับทราบจากการประกาศของงานประจำปีทั่วไทยเริ่มจากผู้หญิงก่อนเลยนะครับอันดับที่1เป็นแอนอรดี 1,440 โหวตอันดับที่2ดอกอ้อทุ่งทอง 890 โหวตอันดับที่3อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง 585 โหวตอันดับที่4น้องแอมชนทิชา 467 โหวตและอันดับที่5ยูกิไหทองคำ 258 โหวตส่วนในอันดับของผู้ชายอันดับที่5นันอนันต์ 824 โหวตอันดับที่4บอยสิริชัย 900 โหวตอันดับที่3ลำเพลินวงศกร 1,904 โหวตอันดับที่2น้องลีโออาทิตย์ 2,441 โหวตและอันดับที่1น้องไรอันกาจบัณฑิต 3,880 โหวตก็ขอแสดงความยินดีกับน้องไรอันและทุกๆท่านด้วยนะครับที่ติดอยู่ในอันดับ top five ในครั้งนี้และนี่ก็คือสรุปผลโหวตประจำปีทั่วไทยครั้งที่2เดือนมกราคม 2567 สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอันกาจบัณฑิตงานประจำปีทั่วไทยและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ